เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม Bistro Heroes นะครับ ก็เป็นเกมที่มีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เคยลองเล่นสักที ก็วันนี้ลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ ยังไม่รู้เลยนะว่าเป็นเกมแนวไหนอะไรยังไงนะครับ ไม่ได้ศึกษาเลย เขาบอกว่าให้แตะเพื่อไปที่เนื้อเรื่องนะครับ ลองดูแล้วกัน เลือกเมืองเหรอ Silent Forest ครับ ไหนมันเล่นยังไงผมไม่ชัวร์ฮะ แตะเพื่อเคลื่อนที่ ไงต่อ Drag and Line เคลื่อนที่ฮีโร่ได้นะครับ คือยังไงอะ แถบ The Enemy เพื่อ อ๋อ แตะศัตรูเพื่อให้โจมตี โอเค กด skill ได้ด้วยครับ เออ เจ๋งดีแฮะ แล้วมันได้ไงต่ออะ เขาบอกว่าเขาเสร็จวิธีสอนต่อสอนเล่นแล้วเนี่ย เสร็จสอนเล่นแล้วเหรอ แหม คนไทยหัวใจสคริปต์นะครับ เขาจะมี quest ให้เราไปเคลียร์ที่ด่าน 1-2 ด้วยนะครับ ไปลองดูกันแล้วกัน งงไปหมดแล้วเนี่ย เล่นยังไงวะเนี่ย เนื้อเรื่องอีกแล้วเหรอ ข้ามแล้วกันผมแปลให้ไม่ได้อ่ะ โทษด้วยนะครับ ถ้าแปลให้เนื้อเรื่องให้ไม่ได้ เพราะว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ อุ้ยหมูใหญ่ด้วยสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> enemy spawn อ้าว อันนี้กด skill นี้เหมือนมันจะช่วยไอ้นี่หรือเปล่า ผมไม่ชัวร์แฮะ อ้าว จบแล้ว ตีบอสใหญ่นี่คือจบเลยเหรอ แตะตรงนี้เพื่อที่จะอัปเกรดอะไรสักอย่าง อ๋อ สามารถอัปเกรดพวกอาวุธพวกอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหรอ แล้วเงินเรามีเท่าไหร่ มี108เลยเหรอครับ อันนี้ด้วยแล้วกัน อันนี้เขาบอกว่า จะขายอาหารจานต่อไปเร็วขึ้น 25% เหรอ ผมแปลถูกปะ อัพให้หมดแล้วกัน อ่ะ เขาบอกว่าให้ crafting furniture ตรงไหน อันนี้เหรอ คืออะไรอ่ะ Old store เอ้ามันก็วางไปแล้วไม่ใช่เหรอ รับ quest ก่อนนะ เนี่ย quest รองเขาบอกว่าให้เราสร้างเฟอร์นิเจอร์อะครับ มันสร้างยังไงแฮะ ไม่เข้าใจ อ๋อ มันกดตรงนี้ได้ อันนี้ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้สร้างแล้วจะบวกเลือดกับบวกการโจมตี 0.5% ด้วยแฮะ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าอันนี้จะไม่ดีกว่าเหรอเนี่ย ไหนลองดูสิ เอ๊ะ มันใส่อ๋อ มันเหมือนอัปเกรดไอ้ตรงร้านค้าอย่างเงี้ยเหรอครับ ไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจวิธีเล่นจริงจังเนี่ย เคลียร์ด่านต่ออีกแล้ว 2-1เหรอ ไป เล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเนี่ย ผมบอกไว้ก่อนเลยนะเนี่ย เนื้อเรื่องก็แปลให้ไม่ได้ ทำเห็ดเหรอ มีบอสเห็ดด้วย คีย์ด่านแรกๆน่าจะง่ายอยู่นะครับ เห็ดน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย มอนก็น่ารักดีเหมือนกัน ภาพมันดูน่ารักดีอ่ะ ทำไมผมเพิ่งได้มาเล่นอ่ะเนี่ย ไม่นะ ไม่ได้อยากเป็นคนไทยหัวใจสคริปต์เลยนะ แต่ว่ามันช่วยไม่ได้ ผมแปลไม่ได้จริงๆครับ แล้วถ้าเกิดว่า จะเอามาเป็นแค่บทพูดให้คนดูเนี่ย มันก็กระไรอยู่ไง มันจะได้ตัวละครใหม่มาเพิ่มด้วยนะครับ อ้าว อ้าว แล้วเมื่อกี้คือ ล่วงหน้าก่อนการสอนเล่นอีกแล้วเนี่ย What the fuck แล้วอย่างอื่นมันสร้างได้ด้วยเหรอ มันสร้างอะไรได้บ้างเนี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ God of Cooking Statue เดี๋ยวนะ รูปปั้นเทพเจ้าแห่งการทำอาหารเหรอ อันนี้ก็จะบวก HP กับ Attack เหมือนกัน บวก 0.1% นะฮะ อ๋อ มันบวกเหมือนกันหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ เออ มันบวกเหมือนกันหมดเลยครับ แต่ไม่ค่อยรู้เลยว่าอะไรเป็นอะไรยังไงเนี่ย งงไปหมดละ อ่าฮะ ผมอยากสร้างอันนี้มันเป็นรูปแมวน่ารักดี ลองดู โอ้เราเลือกวางได้ด้วย วาง รีเทิร์น อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เติม เล่นมาตั้งนานเพิ่งเห็นว่ามันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ ซัมมอนเสื้อกับ เป็นยังไงฮะ สุ่มฟรีด้วยหนึ่งครั้งในสุดดูสิ ได้รั้วมาเหรอ รั้วหรืออะไรเนี่ย อุ้ยแต่ฮีโร่บวก HP กับ Attack 0.7% เลยฮะ ได้อะไรมาด้วยไม่รู้ งงไปหมดแล้วตอนนี้งงจริงจังเนี่ย Achievement ได้เพชรมาด้วยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เพชรนี่มันสุ่มได้อะไร เสื้อกับพวกอะไรพวกนี้เหรอ มีอีเวนต์ด้วยแต่ยังไม่มีอีเวนต์ช่วงนี้เหรอ อุ้ยแต่เมื่อกี้มันบอกว่าใช้800เพชรเพื่อสุ่ม10ครั้งเลยเหรอครับเนี่ย เพชรไม่พออ่ะ เพชรมีอยู่แค่100อันเอง เดี๋ยวไอ้พวกตรงนี้มันทำอะไรได้อ่ะ คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันซูมเข้าไปได้ไหม มันซูมเข้ามาดูใกล้ๆได้ด้วยแฮะ อ๋อกดฮีโร่ตรงนี้เพื่อดูได้ด้วย มีชุดเปลี่ยนด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยอย่างเจ๋ง เราสามารถสร้างเสื้อให้น้องๆได้ด้วย มาเรามาเคลียร์ 2-2 กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะจบคลิปแล้ว ไม่รู้ว่าคลิปมันจะสั้นไปหรือเปล่านะ นี่เรามีตัวละครใหม่มาด้วยนะ ยังงงๆอยู่เลยอ่ะ ใครรู้ว่าเล่นยังไงก็ช่วยเม้นมาบอกด้วยแล้วกันนะครับ บอกเนื้อเรื่องด้วยก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าผมอยากอ่านเนื้อเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ผมแปลไม่ได้อ่ะ ช่วงต้นๆมันเหมือนบอกว่าแบบ มีแผ่นดินไหวแล้วก็เกิดอะไรแปลกๆขึ้นด้วยไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน น้องใหม่ทำอะไรได้อะ น้องใหม่ฮิวได้หรือเปล่า เขาบอกว่า monster อะไรอ่ะ มันคืออะไร คือยังไงวะผมงง โอ้ย ได้ ตัวละครมาเพิ่มอีกแล้ว ชื่อริมุนะครับ อ้าว โอ้โห นี่กูทำอะไรล่วงหน้าก่อนนี่ตลอดเลยเนี่ย เฮ้ยมันมีเสื้อให้คราฟตั้งหลายอันอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเนาะ เอาไว้ในคลิปหน้าแล้ว <laughs> เอาไว้เสียงหาย เอาไว้ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมขอไปศึกษาระบบให้มันดีกว่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาว่ากันทีหลัง ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย